อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับสู่รายการอิสลามยามเช้า episode ที่ สามสิบเจ็ด ครับ พี่น้องครับ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยไหม เหนื่อยที่ต้องวิ่งตามให้ทันโลก เหนื่อยที่ต้องหาเงินให้ได้มากกว่าเดิม เพื่อที่จะได้ซื้อสิ่งที่คนอื่นบอกว่าต้องมี เรากำลังอยู่ในยุคที่ความสุขถูกวัดด้วยมูลค่า และมูลค่าถูกวัดด้วยความเปรียบเทียบ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอาวุธลับที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากกรงขังของความโลภ นั่นคือ อัลกอนาอะห์หรือความพอเพียงครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมมหาเศรษฐีที่มีเงินนับหมื่นล้านถึงยังนอนไม่หลับ แล้วทำไมคนขับรถรับจ้างบางคนถึงยิ้มได้กว้างกว่ามหาเศรษฐีเหล่านั้น ความลับนี้ถูกซ่อนอยู่ในหัวใจครับ ในมุมมองของอัลกุรอาน อัลกอนาอะห์ไม่ได้แปลว่าความจน แต่มันคือการสงบนิ่งต่อสิ่งที่อัลลอฮ์จัดสรรให้ ซูเราะห์อัตตะกาซุดอายะที่ หนึ่งถึงสอง การสะสมสมบัติให้เพิ่มพูนนั้น ได้ทำให้พวกเจ้าเพลิดเพลิน จนกระทั่งพวกเจ้าได้ไปถึงหลุมฝังศพ วิเคราะห์ความหิวโหยที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ กุญแจคือชูโกรหรือการขอบคุณ เชื่อมโยง อี พี ที่ผ่านมา หากไม่ขอบคุณ เราจะไม่มีวันพอ หากไม่มีอัลกอนาอะห์เราจะไม่มีวันพบความสงบ ดุอาของนบี โออัลลอฮ์โปรดประทานให้ฉันมีความพอใจในสิ่งที่พระองค์ประทานให้ และโปรดประทานความจำเริญ หรือบารอกะห์ในสิ่งนั้นด้วยเถิด จากหะดีษ จงมองผู้ที่อยู่ต่ำกว่าท่านในเรื่องทรัพย์สิน และอย่ามองผู้ที่อยู่สูงกว่าท่าน เพราะมันจะทำให้ท่านไม่ดูถูกความโปรดปรานของอัลลอฮ์ จิตวิทยาการเปรียบเทียบ ทำไมโซเชียลมีเดียถึงทำให้เราเป็นโรคไม่พอใจในตัวเอง หรือ FOMO Fear of Missing Out อัลกอนาอะห์คือพลัง หรือ Power of Contentment เมื่อคุณพอ คุณจะมีอำนาจต่อรองกับกิเลส คุณจะไม่ยอมทำผิดศีลธรรมเพื่อแลกกับเงินทอง เพราะคุณรู้ว่าที่มีอยู่ก็เพียงพอแล้ว ตัวอย่างจากชีวิตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนอนบนเสื่อใบไม้จนเป็นรอยที่หลัง ท่านมีอาหารเพียงพอแค่ประทังวันต่อวัน แต่ท่านคือผู้ที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ด้วยเกียรติยศและความสงบใจ ขั้นที่หนึ่ง แยกแยะระหว่างความต้องการ want และความจำเป็น need สังคมยุคนี้สร้างความต้องการปลอมๆขึ้นมาหลอกเราตลอดเวลา ขั้นที่สอง การนับความโปรดปรานที่ไม่ใช่เงิน สุขภาพที่แข็งแรง ลมหายใจที่สะดวก การที่มีอาหารกินครบมื้อ เล่าเรื่องความสุขของผู้มีสามสิ่งนี้ในวันใดวันหนึ่ง คือผู้ที่ได้ครองโลกทั้งใบ ขั้นที่ สาม การบริจาค ซอดะเกาะห์ การให้คือการยืนยันว่าเรามีพอแล้ว และเราไม่ได้เป็นทาสของเงิน ขั้นที่ สี่ การระลึกเสมอว่าไม่มีใครเอาทรัพย์สินติดตัวลงหลุมศพได้ นอกจากผ้าขาวสามผืนและความดี อัลกอนาอะห์ไม่ใช่จุดจบของการพัฒนาตนเอง แต่มันคือจุดเริ่มของความสงบสุขในขณะที่กำลังพัฒนา จงทำงานให้หนักเพื่ออัลลอฮ์แต่จงใช้ชีวิตให้เรียบง่ายเพื่อหัวใจของคุณเอง พบกันใหม่ใน อี พี สามสิบแปด อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์